ดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องธิดาลาว ศรีวิไลครับ วันนี้มาถึงริมน้ำโขงครับ มาถึงจังหวัดนครพนม ก็มาอยู่ริมโขงครับมาดู เครื่องเล่นนะใหม่ ของจังหวัดนครพนมครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เลย วันนี้วันเด็กครับถือโอกาสนะครับถือโอกาสมาเที่ยวชม พาหลานสาวมาเที่ยวด้วย นะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับของจังหวัดนครพนมครับ
นี่ไงนี่ไง
เป็น ชิงช้าสวรรค์ครับ แม่โขงริเวอร์ไอครับที่นี่สวยงามครับ วันนี้ก็ มาอยู่ใกล้ฝั่งโขงก็เลยนึกถึงน้องธิดาลาวนะ น้องธิดาลาวครับก็เป็นคนที่ข้ามโขงมานะหอบฝันข้ามโขงเข้ามานะมาสานฝันที่ประเทศไทยเรา นะก็คนไทยเราก็ยินดีต้อนรับเพราะว่าเป็นเด็กที่มหัศจรรย์เด็กที่มีความสามารถในการร้องการรำสุดยอดมาก นะยิ่งเห็นบรรยากาศเห็นการเคลื่อนไหวของน้องนะในการที่ อาจารย์ภูศรีวิไลเคี่ยวเข็นฝึกสอนนะครับฝึกซ้อมการร้องการรำเนี่ยพวกเรายิ่งรักนะเด็กคนเนี้ย นะเพราะว่าเขามีพรสวรรค์ในการร้องและการรำ นะจากคนที่อ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกเนี่ยสามารถที่จะ นะนำเสนอการร้องการรำได้สุดยอดมากนะครับลูกคอนี่ไม่ต้องห่วงครับหลายชั้น ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ใจมาก วันนี้ก็มาอยู่ที่ริมโขงครับก็เลยจังหวัดนครพนมมา <laughs> พูดถึงน้องธิดาลาวเดี๋ยวพอดีเลย นะคลิปหลายคลิปนะครับที่เราเห็นการฝึกซ้อมนะครับการแสดง ความไม่ย่อท้อนะครับนะต่ออุปสรรคทั้งหลายนะครับของบ้านศรีวิไลและก็ของน้องธิดาลาวเนี่ย มันทำให้ FC นะครับมีความสุขนะมีความพูดง่ายๆมีเรื่องให้ลุ้นอยู่แต่ละวันแต่ละช่วง นะแต่ละช่วงบางทีก็ เวลาเราเปลี่ยนข่าวอุปสรรคและปัญหาของครอบครัวบ้านศรีวิไลนี่เราก็ไม่รู้สึกเศร้า แต่ในบางเวลาที่เราเห็นน้องขึ้นเวทีนะครับเราก็จะเห็น ว่าน้องแสดงเต็มที่น้องนำความสุขมาให้ FC เนี่ยเราก็สบายใจครับ นะทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันก็ดีขึ้น เรื่องราวต่างๆมันก็ค่อยผ่อนคลายเราก็เห็นถึงความมานะพยายามนะ น้องธิดาลาวและบ้านศรีวิไล นะอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับเราเห็นอยู่ที่ทุ่งนานะ พ่อนะครับกับลูกสาวพ่อเล่นกีตาร์นะลูกสาวร้องเพลงซ้อมร้องเพลง หรือว่าในคลิปที่ลูกสาวเข้าห้องอัดพ่อคุมอยู่ข้างนอกให้กำลังใจแม่ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย นะหรือว่าลูกสาวนั่งในรถพ่อขับรถแม่ทำคลิปเนี่ยพูดถึงอย่างเงี้ยนะครับบรรยากาศการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับมันทำให้ นะพวกเราก็นั่นแหละได้มีโอกาสลุ้น นะก็มีสิ่งที่สำคัญนะครับมีผลงานออกมาแบบโอ้โหไม่ต้องห่วง แล้วก็มีข่าวนะทำได้ถ้าทำได้นะจะเป็นเรื่องดีมากนะครับถ้าหากว่าอาจารย์ภูศรีวิไลแม่พึ่งเนี่ยสามารถทำห้องอัด นะห้องบันทึกเสียงส่วนตัวไว้ที่บ้าน นะก็จะเป็นเรื่องดีมากนะการผลงานต่างๆก็จะได้ทยอยออกมาเต็มที่เลย นะพวกเราก็รอดูว่าคงอีกไม่นานนะครับคงจะเห็น นะเพราะว่าเราเพิ่งได้เห็นในคลิป เนี่ยนะครับถ้าใครมานครพนมนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็ตรงนี้แหละครับ ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่และสูงที่สุดในภาคอีสานเนาะ แม่โขงริเวอร์ไอครับ อยู่ในพื้นที่ของศาลหลักเมืองครับ แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับฟอร์จูน ริเวอร์ทาวน์นะ โรงแรมฟอร์จูนนี่แหละนะครับก็พวกเรา เข้ามาในหาง่ายมากนะครับขับรถตามเลียบลำน้ำโขงมาในริมน้ำโขงมาเนี่ย เราก็จะเห็นเลย นะแล้วก็อากาศดีครับมีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อน นะก็เป็นเรื่องดีมาเที่ยวได้เลยนะครับ สำหรับ FC น้องธิดาลาวนะครับ FC ที่ มาเที่ยวนครพนมไม่รู้จะไปไหนก็พาลูกๆและหลานมานั่งที่นี่ นะขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ แต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณนะครับ30 นาที นะกระเช้าก็ไม่ได้หมุนไวหรอกครับหมุนช้าๆครับ นะหนึ่งกระเช้านี่สามารถนั่งได้4 คนมี4 เก้าอี้เป็นห้องแอร์ด้วย นะฉะนั้นไม่ต้องห่วง นะอยู่ในห้องแอร์นะครับห้องที่ดูแล้วนะครับที่เราสังเกตดูแล้วเนี่ย นะปลอดภัยแน่นอน นะระบบ safety เนี่ยเราดูแล้วเครื่องในการขับเคลื่อนใช้เครื่องอยู่4 ตัวครับ
ผู้ใหญ่หนึ่งนี้นะครับ
นะฉะนั้นก็จะมีการช่วย save ได้อย่างสบายเลย
เด็กหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งนี้นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
นะเริ่มแล้ว เนี่ยนะครับก็ให้ดูบรรยากาศนะฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งโขงครับนะ เดี๋ยวนี้ผมยืนอยู่ที่ศาลครับ ศาลหลักเมือง แล้วเราก็จะเห็นนะครับบรรยากาศ
เอาคนมาหาขี้บ่ได้บ่หลายแท้
นะ นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับอย่าลืมครับมาเที่ยวที่นครพนมแวะมาที่นี่ เป็นของเล่นใหม่ครับของจังหวัดนครพนม สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลไหลเรือไฟด้วยนะครับช่วงเนี้ย นะก็มานะถ้าหากว่าช่วงไหลเรือไฟเนี่ย เชื่อเลยว่าตรงนี้คนจะแน่นเอียดเลยนะ <laughs> ผมลองนับดูนะก็มีกระเช้าประมาณ30กระเช้านะ แต่ละรอบนี่ก็แสดงว่า1กระเช้านี่ก็ใช้เวลา ครึ่งนาที
ขอตกแถวนะครับเชิญเลยครับตกแถวเชิญเลย
เพราะว่า 1 รอบนี่ประมาณ15นาทีครับ2 รอบ 30 นาที
ที่มาใหม่เชิญเลยนะครับเชิญตรงนี้นะครับกองที่แถวเลยนะครับเป็นที่มาใหม่นะครับผม
นะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ
แถวที่แถวชุดที่สามนะครับเป็นที่มาใหม่ทางนี้นะครับคุณก็ยังมีรออยู่ครับเชิญครับเชิญตรงนี้ครับผม
ดูมุมนี้ครับอยู่ข้างๆนะครับศาลหลักเมือง มาตรงนี้ ฮะ ป้าอยู่ไหน
ป้าไปซื้อกะละแมแล้วก็มาเอาของไปไว้รถ
มาเดี๋ยวสักครู่กลับ อันนี้ก็นะครับบรรยากาศนะ เราถ่ายอยู่ในร่มก็ตรงนี้เราดูว่าเมื่อไหร่เขาจะปล่อย เดี๋ยวนี้กำลังรอจัดคนขึ้นกระเช้าครับ เพราะว่าแต่ละรอบนี่มันก็30 คูณ 4ก็ประมาณ120คนนะ ใช่ไหม ประมาณ120กว่าคนนะขึ้นแต่ละรอบจะได้เต็มนะก็ไม่ นะแต่ละรอบก็สามารถบรรทุกคนได้เยอะอยู่นะครับความแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงครับดูฐานก็แข็งแรงด้วย เราก็จะรอแต่ว่าถ้ายังไงถ้ามันจะค่ำเราก็จะไม่ติดนะครับ เป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้แหละครับจะเป็นถนนเลียบริมน้ำโขงนะครับ ตรงนี้แหละนะครับมาเลยครับจอดตรงนี้ที่ศาลตรงนี้เข้ามาเลยมาเข้ามาในศาลนี้ก็จะใช่เลย เนี่ยนะครับนะครับ ฝั่งโน้นเราก็จะเห็นทางแขวงคำม่วนนะครับ เห็นฝั่งลาวที่อยู่ใกล้กันมากครับเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างถมครับ ถมตลิ่งเข้ามาหากันนะช่วงนี้ บรรยากาศก็เรียกครับวันนี้วันเด็กครับผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเที่ยว ไปเราจะกลับก็ ครับด้วยมุม ตรงนี้มุมนี้สวยครับ มุมนี้สวย สวยครับ รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำน่าจะเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมีส่วนร่วมหรือว่าบริษัทมาประมูลยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้มันสวยงามครับ นอกจากเด็กและผู้ใหญ่ก็ได้เที่ยวด้วยไม่ต้องไปถึง <laughs> กรุงเทพหรือชลบุรี <laughs> มาเที่ยวที่นี่ก็มีกระเช้าให้นั่งดูแล้วก็ชมวิวฝั่งโขงได้สบายเลยครับมัน บ้านญาติเรานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกัน วันหลังมาเราก็จะได้ทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ชมบรรยากาศนะตอนบ่ายครับ
น่าจะดีค่ะ